ชื่อเสียงดังก้องหนองบัวลำภู
จังหวัดหนองบัวลำภูเป็นเมืองเกษตรกรรม เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตร โดยมีพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ได้แก่ ข้าวนาปี อ้อยโรงงาน มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ พืชผัก เป็นต้น จากกระแสข่าวในช่วงหลายปีที่ผ่านมาว่าหนองบัวลำภูมีการใช้สารเคมีมาก จากประเด็นการวิจัยตรวจพบการตกค้างของสารเคมีทางการเกษตรค่อนข้างมาก ทั้งในดิน น้ำ ทำให้ขาดความเชื่อมั่นในสินค้าเกษตรจากผู้บริโภค ทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัด ทำให้สูญเสียรายได้จากการจำหน่ายผลผลิต แม้จะมีเกษตรกรส่วนใหญ่ทำการเกษตรโดยไม่ใช้สารเคมี แต่ก็ไม่สามารถเรียกความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภคได้ จากปัญหาดังกล่าว หน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน และภาคประชาชน จึงได้รณรงค์ให้เกษตรกรตื่นรู้ ตระหนักรู้ถึงพิษภัยของสารเคมีดังกล่าว พร้อมแนวทางแก้ไข โดยได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอย่างเต็มที่ เกษตรอินทรีย์ วิถีหนองบัวลำภู เป็นการทำการเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมี ไม่ใช้ปุ๋ยเคมี สร้างความเชื่อมั่นอย่างเป็นระบบ ภายใต้แนวคิด คนหนองบัวลำภูปลูก คนหนองบัวลำภูขาย คนหนองบัวลำภูบริโภค และตรวจรับรองมาตรฐานแบบมีส่วนร่วม ทั้งนี้เริ่มปรับเปลี่ยนจากเกษตรปลอดภัย แล้วค่อยๆ ปรับเปลี่ยนเป็นเกษตรอินทรีย์ตามลำดับ
ครับปัจจุบันจังหวัดหนองบัวลำภูมีความพร้อมและศักยภาพในการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์อย่างเป็นระบบดังนี้ครับ 1. สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภูเรามีบุคลากรทั้งระดับจังหวัดระดับอำเภอที่มีความรู้ความสามารถในการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ ประการที่2ครับเรามีห้องปฏิบัติการผลิตขยายสารชีวพันธุ์ในการควบคุมโรคแมลงศัตรูพืชไว้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัด ประการที่3ครับเราได้จัดทำโครงการหมอพืชเบื้องต้นณสำนักงานเกษตรอำเภอทุกอำเภอเพื่อพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ ประการที่4ครับได้มีการจัดตั้งศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนกระจายตามตำบลต่างๆกว่า 20 ศูนย์เพื่อที่จะสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่ ประการที่5ครับเรามีศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนเพื่อส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์แก่เกษตรกร พร้อมกันนี้ก็ได้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องเช่นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สมาพันธ์เกษตรอินทรีย์จังหวัดหนองบัวลำภูสมัชชาสุขภาพจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นต้น
จากการดำเนินงานที่ผ่านมา จังหวัดหนองบัวลำภูได้ขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์มาอย่างต่อเนื่อง ทั้งงบประมาณของกรมส่งเสริมการเกษตร งบประมาณของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ งบพัฒนาจังหวัด กลุ่มจังหวัด และแหล่งอื่น ๆ ในรอบ 5 ปีที่ผ่านมา ได้ฝึกอบรมและสนับสนุนปัจจัยการควบคุมโรคแมลงศัตรูพืช แก่เกษตรกรกว่า 10,000 ราย เกษตรกรได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ร่วม 1,000 ราย พื้นที่ประมาณ 6,000 ไร่ จากนี้พวกเราชาวหนองบัวลำภูทุกภาคส่วน ยังคงดำเนินการขับเคลื่อนและขยายผลเกษตรอินทรีย์อย่างต่อเนื่อง เพื่อความปลอดภัยของเกษตรกรผู้ผลิต ผู้บริโภค ไม่มีสารเคมีมากระทบ ส่งผลกับสภาวะแวดล้อม ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี สมกับวิสัยทัศน์ของจังหวัดที่ว่า หนองบัวลำภู เมืองน่าอยู่ น่าเที่ยว